เหล่าปรมาจารย์จากสำนักชั้นนำมากกว่า 10 คน ของทวีปทางตอนใต้ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองฟ้าเมฆา พวกเขาล้วนแล้วแต่เฝ้าติดตามเหล่าลูกศิษย์ของสำนักของตนเอง เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น แต่ทว่าเหล่าผู้คนที่ถูกสังหารด้วยค่ายกลของหลี่หยุนเซียวนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเหล่าลูกศิษย์จากสำนักเล็กๆ ซึ่งต่อให้คนเหล่านี้จะตายไปมากกว่า 10 คน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้เหล่าผู้คนต้องสนใจมากมายนัก แม้แต่เหล่ายอดปรมาจารย์ พวกเขานั้นไม่ทราบถึงค่ายกลที่ใช้สังหารเหล่าผู้คนนี้เลยด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าจะมีคนนั้นกำลังกังวลกับการกระทำของนายน้อยหยุนที่แปลกประหลาดไปอย่างนั้นสินะ ฮะ ท่านปรมาจารย์ไปหลี คือว่าในตอนนี้นั้นทำไมนายน้อยหยุนถึงได้ดูเปลี่ยนแปลกไปมากมายนักล่ะ การกระทำของนายน้อยหยุนในตอนนี้นั้นเปรียบเสมือนกับการฆ่าไก่เพื่อเอาไข่ เห็นได้ชัดว่าในตอนนี้นั้นเขาต้องการหินศิลาหยวนอย่างมากมาย เพื่อเพิ่มระดับความแข็งแกร่งของเขา แต่ทว่าการทำเช่นนี้นั้นจะทำให้ทั่วทั้งสำนักในภูมิภาคทางตอนใต้นี้ขุ่นเคืองเอาได้ ในไม่ช้าก็เร็ว เขาจะต้องได้รับกับผลที่ตามมาอย่างแน่นอน ท่านปรมาจารย์ไปหลี่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านคิดเห็นเช่นไร นั่นสินะ อินทรีที่กำลังโบยบินสูงเฉียดฟ้า เราจะรู้ความคิดของพวกเขาได้อย่างไร เจ้าไม่ทันได้สังเกตเห็นหรืออย่างไรกัน นับตั้งแต่ที่เมืองฟ้าเมฆานั้นเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา เขาทำอะไรไปมากมายต่างๆ ที่ล้วนแล้วแต่แสวงหาความตายไม่ใช่หรืออย่างไรกัน แต่ผลที่ออกมานั้นก็คือทุกคนที่มีเรื่องกับเขานั้นต่างเป็นฝ่ายที่พบกับจุดจบที่น่าเวทนายิ่งนัก ท่านก็น่าจะเห็นนี่ว่านายน้อยหยุนไม่เพียงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่เขานั้นยังแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ นั่นสินะ แต่ว่าไปหาเรื่องเขามากกว่า ไม่ใช่หรืออย่างไรกัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่งานประมูลที่เมืองฟ้าเมฆาได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อครั้งก่อนนั้น สถานการณ์ไม่ว่าจะเลวร้ายใดๆ แต่เขานั้นก็สามารถฝ่าฟันมันได้ และแข็งแกร่งมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม จนในตอนนี้นั้นอยู่ในระดับจอมยุทธขั้นที่ 4 แต่ก็สามารถต่อกรกับจอมยุทธขั้นที่ 6 ได้อย่างง่ายดาย งั้นก็หวังว่าตัวข้านั้นจะกังวลมากจนเกินไป ไม่ต้องกังวล หลังจากที่เขาพระสุเมรุนั้นได้หายไป ชื่อเสียงของท่านปรมาจารย์หยุนเซียวจะต้องโด่งดังไปทั่วทั้งใต้หล้าอย่างแน่นอน ไม่เพียงเท่านั้น เมืองฟ้าเมฆาแห่งนี้จะต้องกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังที่แข็งแกร่งไม่แพ้สำนักรวบรวมสวรรค์ในอาณาจักรเพลิงพลบค่ำแห่งนี้อย่างแน่นอน นี่ แม่นางหลิงเอ๋อ แม้ว่าสถานการณ์ของหอคอยการค้าเทียนหยวนในตอนนี้นั้นจะไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ทว่าสายตาอันเฉียบคมของท่านกลับดีกว่าทุกคนในสมาพันธ์การค้ามากมายนัก ต่อจากนี้ไม่นานหอคอยการค้าเทียนหยวนจะต้องกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน เอ๊ะ ขอบคุณท่านมาก ท่านปรมาจารย์ไปหลี หากวันข้างหน้าสมาพันธ์การค้าเทียนหยวนของข้ากลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง หวังว่าข้าจะได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่าน ท่านปรมาจารย์ไปหลี ท่านจะเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของข้าและสมาพันธ์การค้าเทียนหยวนตลอดไป <laughs> พันธมิตรอย่างนั้นเหรอ นี่คุณหนูหลิงเอ๋อ ข้าให้สัญญา ข้าจะเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของเจ้าตลอดไปอย่างแน่นอน ฮะ คำพูดของท่านปรมาจารย์ไปหลีนั้นชัดเจนเป็นพันธมิตรกับข้า ไม่ใช่กับสมาพันธ์การค้าเทียนหยวน นั่นเท่ากับว่าความสัมพันธ์นั้นดีกว่าเดิมหลายเท่าตัว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาคนนั้น ว่าไงจ๊ะ น้องสาว บังเอิญว่าพี่ไม่ชอบคนผมสั้นซะด้วยสิ อย่าคิดลึกไป ภายในเสาหลักสวรรค์และโลก ณ เขตแดนแห่งเปลวเพลิง หลังจากการต่อที่เกาะชิงไห่นั้น เขตแดนแห่งเปลวเพลิงได้รับความเสียหายอย่างมาก ฮะ มาแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ เจ้านะ เมื่อไหร่จะปล่อยข้าออกไปจากที่นี่สักที <laughs> ปล่อยเจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าก็น่าจะเห็นเสาหลักสวรรค์และโลกแห่งนี้ของข้าแล้วนี่ ถ้าเกิดว่าข้านั้นปล่อยเจ้าออกไปแล้วก็ เจ้าจะต้องนำความหายนะมาสู่ข้านะสิ ฮะ นี่ ข้าให้สัญญาว่าต่อจากนี้ชั่วชีวิตของข้าจะไม่เป็นศัตรูกับเจ้าอีก เกี่ยวกับเสาหลักของเจ้าเนี่ย ข้าจะไม่มีวันแพร่งพรายมันออกไปอย่างแน่นอน เพราะงั้นปล่อยข้าออกไปเถอะเนอะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาสิ เจ้าคิดว่าข้าจะยอมเผชิญกับความเสี่ยงเพื่อปล่อยตัวเจ้าไปอย่างนั้นน่ะเหรอ ฮะ แล้วเจ้านั้นจะขังข้าไว้ตลอดไปเลยหรืออย่างไรกัน นี่ เจ้านั้นไม่ใช่อิสตรีผู้เลอโฉมซะด้วยสิ ข้าไม่ขังเจ้าไว้ที่นี่ตลอดไปหรอกนะ รอวันที่ข้าก้าวขึ้นไปสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์จักรพรรดิยุทธขั้นที่ 9 เมื่อไหร่ ข้าจะปล่อยเจ้าไปเป็นอิสระอย่างแน่นอน ฮะ ว่าไงนะ จักรพรรดิยุทธขั้นที่ 9 อย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้านั้นจะสามารถก้าวไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรกัน แต่ต้องใช้เวลากี่วัน กี่ปี กี่ชาติกันล่ะเนี่ย มันแตกต่างจากการขังข้าไว้ที่นี่ตลอดชีวิตอย่างไรกัน เอ๋ นี่ เจ้าคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ และอีกอย่างระวังคำพูดของเจ้าด้วย โถ่เฮ้ย <laughs> ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะเข้าใจอะไรง่ายดีนี่ เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะปล่อยเจ้าไปก็แล้วกัน ฮะ จริงดิ ปล่อยข้าจริงดิ ใจเย็นๆ ฟังข้าพูดให้จบก่อน เขาพระสุเมรุนั้นกำลังจะเปิดออกเต็มที แต่กฎเกณฑ์ของมันนั้นห้ามคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ขึ้นไปยังเขาพระสุเมรุ เพราะเช่นนั้นแล้วข้าจะปล่อยให้เจ้าออกไปสูดบรรยากาศที่สดชื่นในเมืองฟ้าเมฆาของข้าสักระยะหนึ่งก็แล้วกัน ฮะ แล้วเจ้านั้นไม่กลัวว่าข้าจะหนีไปหรืออย่างไรกัน แน่นอน ข้าต้องกลัวอยู่แล้วสิ เพราะเช่นนั้นแล้วข้าจึงต้องปิดผนึกระดับการฝึกฝนของเจ้าเอาไว้ จึงจำเป็นต้องดึงเศษเสี้ยววิญญาณของเจ้ามาบางส่วน ฮะ อย่าบอกนะว่านี่คือผนึกซากอสูรอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ มันคนละเรื่อง จะไปใช่ได้อย่างไรกัน ฮะ เดี๋ยวก่อนสิ นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย นี่เจ้าคิดจะทำอะไรกัน เอาล่ะ จับได้แล้ว วิญญาณของเจ้า บ้าเอ้ย ไหนบอกเอาไปเพียงแค่เศษเสี้ยวไม่ใช่เหรอ เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นตอนนี้ข้าจะปิดผนึกระดับการฝึกฝนของเจ้าแล้วนะ จะทำอะไรก็ทำ แม่งยำรวมทุกเรื่อง หา นั่นมัน หรือว่าผนึกวิญญาณตามารสามดวง นี่ เจ้าหนู ทำไมเจ้าถึงใช้ผนึกนี้ได้กันล่ะ หา นี่ ถ้าข้าใช้มันไม่ได้ แล้วข้าจะรู้วิธีปลดผนึกมันให้กับเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ นั่นมันก็จริงแฮะ เอาล่ะ อย่างที่ข้าบอก สิ่งสำคัญที่จะใช้ปลดผนึกนี้ออกได้ นั่นต้องใช้เลือดของผู้ที่ปิดผนึกมัน เฮ้ย สภาพของเจ้านี่ ดูแย่กว่าตอนที่ข้าเจอผนึกนี่ไปเสียอีก เด็กคนนี้น่ากลัว น่ากลัวเสียจริง เอาละนะ คราวนี้ก็ปิดผนึก เจ้า เมื่อกี้เจ้าทำอะไรกัน เอาละ ต้วนเย่ ตอนนี้เขาพระสุเมรุนั้นใกล้จะเปิดขึ้นเต็มที กฎเหล็กของการขึ้นเขานั้น แม้แต่ตัวข้าเองก็ไม่คิดที่จะลองฝ่าฝืน จึงจำเป็นต้องให้ผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ออกไปจากเสาหลักสวรรค์ในโลกแห่งนี้ ไปพักอยู่ที่เมืองฟ้าเมฆาของข้าก่อนก็แล้วกัน หา เอาตามที่เจ้าว่ามานั่นแหละ นี่ ข้าถามว่าเจ้าทำอะไรลงไป เอาล่ะ ไปกันเถอะต้วนเย่ แม่งเอ้ย ตอบข้ามาสิ หา ที่นี่มันคือที่ใดกัน อย่าบอกนะว่านี่คือเมืองฟ้าเมฆาอย่างนั้นเหรอ ทำไมพวกเราถึงได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ที่ในตัวเมืองได้กัน เอาล่ะ เหล่าสหายทุกคน ฟังข้า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองฟ้าเมฆาตอนนี้นั้นวุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทั่วทั้งกองกำลังและสำนักต่างๆ ต่างบุกรุกเข้ามายังเมืองฟ้าเมฆาของพวกเรา ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความอันตรายกับพวกเจ้าแล้ว ข้าจึงได้ลดระดับของขอบเขตค่ายกลที่อยู่ทั่วทั้งเมืองให้เหลือเพียงแค่คฤหาสน์เจ้าเมืองแห่งนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว คนนอกจะไม่สามารถบุกรุกเข้ามาได้ และพวกเจ้าก็ไม่สามารถออกไปได้ด้วยเช่นกัน เฮ้ย เจ้าหนู เจ้านี่มันเจ้าเล่ห์ไม่เคยเปลี่ยน เหตุผลหลักๆ ไม่ใช่ต้องการปกป้องพวกข้าไม่ให้ได้รับความอันตราย แต่ทว่าคือการปกปิดความลับของเสาหลักสวรรค์และโลก เพราะกลัวว่าคนพวกนี้จะเผยแพร่มันออกไปใช่ไหมล่ะ ข้ารู้ทันเจ้าเนอะ เอ๋ ผู้น้อยต้วน เจ้านี่มันฉลาดขึ้นมาซะแล้วสิ ตัดภาพมาภายในเสาหลักสวรรค์และโลก เอาล่ะ พวกเจ้าทุกคน คนหนุ่มสาววัยเยาว์ 3,000 คนที่อยู่ตรงนี้ ข้าจะพาพวกเจ้าขึ้นเขาพระสุเมรุไปด้วยกัน เตรียมตัวให้พร้อม ออกเดินทางได้